สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโค้ชอ๋องเซียนเต็ง วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันพฤหัสที่ สิบแปด กรกฎาคม โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นซามาเล็กพบพ็อกซี่ เอฟซี คู่ที่สองจะเป็นมาริโบพบโบเตฟ และคู่สุดท้ายจะเป็นบาก้าพบราโยบาเยเกโน ก่อนที่จะมาดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางโค้ชมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มโค้ชบวกกันยับยับ หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท โอ เอ็น จี เก้าแปด คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันก็คือ คู่ระหว่างซามาเล็กพบพ็อกซี่ เอฟซี ก่อนอื่นลำนวนอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า ซามาเล็กแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สิบสาม เสมอ หก แพ้ เจ็ด อยู่อันดับที่ ห้า ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านซามาเล็กที่ได้เปรียบที่ลงเล่นในบ้าน จะอาศัยเสียงเชียร์เปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านซามาเล็กที่เป็นฝ่ายเสมอหนึ่งนัดในหนึ่งเกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งนัด ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากซามาเล็กแข่งสิบนัดหลังสุดชนะหกเสมอสองแพ้สอง โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่ำสอง ส่วนทางด้านพ็อกซี่ เอสซี แข่งสิบนัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้า โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งเสมอสองต่ำหนึ่ง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้านซามาเล็กแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสองครั้งเสมอหนึ่งแพ้สาม โดยแบ่งเป็นสกอร์สูงสามต่ำสาม ส่วนทางด้านพ็อกซี่ เอสซี แข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสามครั้งแพ้สาม โดยแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งเสมอสามต่ำสอง ผลสกอร์ที่คาดซามาเล็กเปิดบ้านเอาชนะสามต่อศูนย์ มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างมาริบอพบโบเตฟ ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า มาริบอแข่ง สามสิบหก นัดชนะ สิบเก้า เสมอ สิบ แพ้ เจ็ด อยู่อันดับที่สองของตาราง ส่วนทางด้านโบเตฟแข่ง สามสิบ นัดชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ สิบ อยู่อันดับที่หกของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านมาริบอที่ได้เปรียบที่ลงเล่นในบ้านจะอาศัยเสียงเชียร์เปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านมาริบอได้เป็นฝ่ายแพ้หนึ่งนัดในหนึ่งเกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งนัด ต่อไปจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากมาริบอแข่งสิบนัดหลังสุดชนะห้าเสมอสามแพ้สอง โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้งสี่นัด ส่วนทางด้านโบเตฟแข่งสิบนัดหลังสุดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่ โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งสกอร์สูงสองต่ำสอง ผลสกอร์ที่คาดมาริบอเปิดบ้านเอาชนะสองต่อศูนย์ มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างบราก้าพบราโยเบเยเกโน ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า บราก้าอยู่อันดับที่สองของตาราง ส่วนทางด้านราโยเบเยเกโนแข่ง สามสิบแปด นัดชนะแปดเสมอ สิบสี่ แพ้ สิบหก อยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านบราก้า ที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่า จะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน ทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อน ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากบราก้าแข่งสิบนัดหลังสุดชนะเจ็ดแพ้สาม โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งสกอร์สูงสามต่ำหนึ่ง ส่วนทางด้านราโยเบเยเกโนแข่งสิบนัดหลังสุดชนะสามเสมอสามแพ้สี่ โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งสกอร์สูงหนึ่งเสมอหนึ่งต่ำสอง ผลสกอร์ที่คาดบราก้าเปิดบ้านเอาชนะสามต่อหนึ่ง ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามโค้ชแอดไลน์ตามโค้ชมาได้เลย ในกลุ่มของโค้ชมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็งรับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อโค้ชมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย